ก็สวัสดีครับเช้าวันที่ 7 กุมภานะฮะ เป็นวันอาทิตย์วันนี้เราก็มาอัปเดตกันหน่อยว่า หุ้นที่ เราวางแผนการซื้อขายกันไปแต่ละตัว มีการ คืบหน้าของราคากันยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกผมขอเริ่มที่ VIH นะฮะ VIH ตอนนี้ก็ยังอยู่บน เบรกขึ้นมาก็ยังยืนอยู่นะครับ ถึงแม้ราคาจะไม่ได้วิ่งนะฮะไม่ได้วิ่งต่อแต่ว่าก็ยัง เป็น correction แบบสะสมราคาก่อนนะครับ ก็ยังยืนได้แข็งครับมักยัง วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปิดได้ดีนะฮะปิดได้ดี ก็ลุ้นว่าสัปดาห์หน้าจะสามารถ จะสะสมต่อหรือว่าจะ break out ออกไปได้แล้วก็ นะครับราคาก็เคลื่อนที่ย้ายโซนไปเทรดด้านบนต่อ นะครับ ก็แผนเหมือนเดิมฮะตอนนี้ก็ยังถืออยู่ นะครับ ถ้าใครยังถืออยู่ก็ถือไว้รอได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามัน หลุด 7 บาทลงมาก็ stop ออกมาก่อน นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ ตัวต่อไปเป็นตัวไหนดี คอม7แล้วกัน คอม7ก็คือแผนการถ้าหุ้นมาเทรดเหนือเส้นแดงนี้ ก็ถือต่อครับถือต่อ นะฮะ ก็น่าจะมี position กันตั้งแต่ประมาณ บริเวณนี้นะครับ ที่มาเทรดเหนือเส้นแดง แล้วถ้ามันหลุดมาตรงนี้ก็อาจจะโดนเหมือน เบรกหลอกมานะฮะแล้วก็ตบหลุด นะครับแต่ถ้ามายืนได้ก็ต้องกลับเข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ ราคาก็ move ต่อโอเค ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะฮะ หรือว่าถ้าเกิด เราต้องการจะปกป้อง ทุนเราไว้นะครับแถวนี้ สามารถเลื่อน stop loss ขึ้นมาเลยนะครับเลื่อนมาเลยเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใช้หัว high เดิม นะครับเป็น stop ก็ถ้าเราทุนอยู่บริเวณนี้ ถ้ามันหลุดตรงนี้เราก็ stop ออกมาก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดเราก็ถือไปก่อน นะครับตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเราก็ถือต่อไปมันอาจจะขึ้นแรงหรือว่าไม่แรงก็ได้หรือมันอาจจะแบบทยอยขึ้นขึ้นสลับลง ลงมาหน่อยแล้วก็ขึ้นต่อ นะฮะแล้วก็อันนี้ติดตามมันต่อไปยังไม่ต้อง action อะไรรอราคามัน move นะครับ ต่อไปเป็น DOD DOD ก็ถึงเป้าแรกที่ให้ไว้แล้วก็คือแถวๆ10 บาทกว่าๆ10 บาท 70 นะครับ ก็สามารถขายทำกำไรมาได้บางส่วนตรงนี้ สมมุติว่าเรา ตอน สัญญาณซื้อตอนแรกคือถ้าเกิดเรามันยืนเหนือเส้นแดงนี้ใช่ไหมฮะ เราก็ซื้อเสร็จปุ๊บ ถ้ามันหลุดมาตรงนี้อาจจะโดน stop ออกมาหลอกนะครับ แต่กลับเข้าไปยืนตามแผนคือ เวลามันตบหลุดแล้วกลับเข้าไปยืนได้ เราควรจะต้องกล้ากลับเข้าไปซื้อใหม่นะครับ เท่ากับวันนี้จะได้ซื้อกลับเลยหรือวันนี้ นะครับ แล้วก็จะปุ๊บ move ขึ้นมาแรงนะครับ ถึงเป้าเลย ตัวนี้ตอนนี้จะค่อนข้างมีความผันผวนที่สูงนะฮะ ตัวนี้สูง สังเกตว่าขึ้นมาถึง 11 บาท ตบกลับลงมาหลุด 10 บาท กลับมาตรงนี้ ตบกลับขึ้นมา 11 บาทกว่า นะครับ ก็ถือตัวนี้ได้ก็ค่อนข้างต้องทำใจนิดนึงนะฮะ เรื่องความผันผวนนะครับ ตรงนี้อาจจะทำกำไรมาก่อนนะครับ แล้วก็ เป้าต่อไปถ้า บางส่วนที่เรายังถือรันต่อไปนะครับ ตอนนี้ stop loss เราสามารถ move ขึ้นมาได้แล้ว ก็เอาแบบเบสิกง่ายๆก็ เป็น high เดิมไปเลยนะครับ เป็นจุด stop ตอนนี้เท่ากับว่าเราจะ หมดสิทธิ์ ขาดทุนแล้วในหุ้นตัวนี้นะฮะ ยกเว้นว่าอยู่ดีๆจะเปิดกระโดดแก็บลงมา ต่ำลงมา 9 บาทเลย 8 บาท โอเค แต่ว่าปัจจุบันถ้ามัน move ปกตินะครับ หลุด 9 บาท 90 stop มาก่อนนะครับ ก็ไม่ขาดทุน หรือ ถ้า move ขึ้นไป ถึง 12 ก็ทำกำไรออกมาก่อนบางส่วนก็ได้ สมมุติว่าเรา ซื้อมา 100% จากตรงนี้เราขายไปละ 20% 30% แล้วแต่นะครับ ลงกลับมาซื้อคืนได้ แต่ถ้าไม่ได้ซื้อคืนก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็ถือต่อที่เหลือ ถือต่อไปขึ้นไปตรงนี้ขายอีก 30% ก็ได้ ที่เหลือก็ เดี๋ยวรอหาจังหวะ move นะครับ ก็คือเคลื่อนจุด stop ขึ้นไป จะสังเกตว่าผมจะมีการ take profit นะครับ ที่ราคาเป้าหมายด้วย และมีการเคลื่อนจุด stop ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ จริงๆ ตรงนี้อาจจะเคลื่อนจุด stop ไปตรง โลเดิมเลยก็ได้นะครับ ก็คือแถวๆ10 บาทกว่าๆ10 บาท 30 นะฮะ ถ้าหลุดมาก็ ออก แต่ถ้าขึ้นไปก็ take profit บางส่วนนะครับ แล้วรอเลื่อน stop loss ขึ้นไป เวลามันตลาด move แรงๆเนี่ย มันจะเป็นโอกาสขายที่ดีนะฮะ เป็นโอกาสขายที่ดี ก็ควรจะล็อกกำไรบางส่วนนะครับ เพื่อปกป้องทุนของเรา นะครับ ก็แผนเบื้องต้นของ DOD ก็ประมาณนี้ก่อน ต่อไปก็เป็น ตัวไหนคาราบาว คาราบาวตัวนี้ก็ค่อนข้างเหวี่ยงเริ่มเหวี่ยงแรงนะฮะหลังจากที่ กระโดดเปิด gap มานะครับมีสัญญาณซื้อ move แรงมากขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับถึงเป้าทำกำไร1ไม้ก่อนเลย นะฮะแล้วตอนนี้ก็ น่าจะเป็นการ correction นะครับเป็นธรรมดาเลย นะฮะถ้าใครทนไม่ไหว stop ออกมาก่อนได้นะครับพอหลุดตรงนี้ ล็อกกำไรออกมาก่อน ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็หรือล็อกบางส่วนก็ได้แล้วลงมาแถวๆนี้รับคืน ตอนนี้จุด stop loss เราเลื่อนมาเป็นเส้นแดงนี้แล้วนะฮะเส้นแดงนี้ถ้าหลุดลงมาเรา stop ลงมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะยัง sideway ต่อนะครับเพราะว่าขานี้ค่อนข้างแรงเวลาเจอขาแรงๆราคามักจะมีการ correction นะครับ sideway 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 ก่อนที่จะ move ต่อนะครับ ถ้าเราไม่อยาก อยู่กับมันระหว่าง sideway เราก็สามารถขายออกมาได้นะครับแล้ว รับข้างล่างหรือรอจังหวะที่ sideway ทำ pattern สวยๆแล้วค่อยหาจังหวะเข้าอีกรอบหนึ่งก็ไม่เสียหายนะครับ หรือจะขายแค่บางส่วนแล้วเก็บบางส่วนถือยาว ก็อันนี้ต้องฝึกวางแผนกันนะครับว่าเรารับได้กับ ความเสี่ยงแบบไหนหรือเราชอบที่จะทำกำไรบางส่วนเรื่อยๆหรืออยากจะถือเต็มไม้เต็มมือที่แบบเราถือมาตั้งแต่ข้างล่าง แล้วเพื่อจะรันไปทั้งก้อนอันนี้ก็ถ้าเกิดเวลามัน draw down กลับลงมานะฮะเราก็จะคืนเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำกำไรบางส่วนเวลาเรามันชนเป้าหมายเงี้ย มัน draw down กลับลงมาเราก็ โอเครู้สึกว่าเรามีการทำกำไรไปบางส่วนแล้วตรงจุดนี้นะครับก็จะช่วยบริหารจิตใจในการถือหุ้นของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นSTGT สีตังโกฟตัวนี้นี่คือตอนนี้พิงจุด stop loss เลย นะฮะเบรกออกไปเปิดแกลบด้วย แล้วก็ กลับเข้ามาก็ต้องดูกันไปนะว่า ตัวนี้จะ เบรกหลอกแล้วกดกลับเข้ามา อยู่ตรง แนวราคาที่ทำการสะสม sideway ตอนช่วงนี้หรือเปล่านะครับสะสม sideway อยู่ 2 เดือนนะครับประมาณ 2 เดือนได้ ก็ถ้าหลุดตรงนี้ หลุดราคา 38 เนี่ยแหละครับ ราคาปิดเนี่ยแหละฮะ ถ้าวันจันทร์หรือสัปดาห์หน้ามีหลุดลงมาก็ stop ออกมาก่อนนะครับ stop ออกมาก่อน แล้วถ้า stop ออกมาเรายังรู้สึกว่าเราอยากจะเล่นตัวนี้อยู่นะฮะ ถ้ามันกลับขึ้นไปยืนซื้อคืนเลยครับ ซื้อคืน มันอาจจะมีการ shake out ออกมานะครับ shake out นักเก็งกำไรที่ วางแผนอย่างเงี้ยสมมติเราวางแผนมันจะมีจุด stop loss ที่คล้ายๆกันเพราะใครๆก็เห็นใช่ไหมครับเขาก็อาจจะทำราคาให้มันหลุดเพื่อ ให้มี supply หลุดออกมาจากตลาดนะครับ แล้วเขาก็รับเสร็จกลับมายืนยืนยืนแล้วก็กระชากแรงๆหนีก็เป็นได้ หรือจะทำให้หลุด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 เสียเวลาตรงนี้นะครับ เราก็ออกมาก่อนดีกว่า เสียเวลา sideway ต่อแล้วอาจจะทำ new low อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง วางแผนกันดีๆนะครับ ว่าจะ action อย่างไรเมื่อตลาด action ออกมาอย่างนี้เราจะทำแบบนี้ ตลาดลงเราจะทำแบบนี้ ตลาดขึ้นไปถึงนี้เราจะทำแบบนี้ เราควรจะมีการวางแผน ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าซื้อเข้าเก็งกำไรมี position ทุกครั้งนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาตลาดเนี่ยเขาตอบสนองนะครับ สมมุติเราซื้อเข้าไปตรงนี้มันลงอันนี้โอเคเราผิดถูกไหมครับ เราคาดการณ์ผิด เพราะว่าเวลาเทรดเรามีทั้งผิดทั้งถูกอยู่แล้ว เป็นปกตินะครับ อันนี้ผิดแล้วต้องมีแผนแล้วว่าผิดจะหยุดการขาดทุนไว้เท่านี้นะฮะ เพื่อไม่ให้ปล่อยให้กินทุนเราไป เพราะเราไม่รู้เลยนะฮะว่าครั้งไหนถ้าเรา ไม่ stop ออกมาหุ้นมันจะไหลลงไปได้ลึกแค่ไหนเราไม่มีทางรู้นะครับ โอเค ในหุ้นรายตัวก็ครบไปเรียบร้อยนะฮะ อัปเดตกันออกมา เรามาดูตลาดกันหน่อย Set Index Set Index ตอนนี้แนวโน้มก็ยังมองว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงอาจจะเป็น rebound นะครับ แต่ยังมองว่ายังไม่เป็นเทรนที่จะขึ้นไปเลยนะฮะ อาจจะเป็น sideway โอเค ตอนนี้ อาจจะ rebound ขึ้นมาเด้งมาได้แถวนี้ อาจจะเบรก 1,500 ขึ้นไปนะครับ 1,500 ถึง 1,520 นะครับ แถวๆนี้ แล้วก็ย่อกลับลงมา เป็น sideway ต่อขึ้นไป แล้วก็ลงนะครับ ยังมองเป็น sideway กรอบแถวๆนี้ครับ ยังมองเป็น sideway กรอบนี้เลยฮะ แถวแถว 1,520 จนถึง 1,420 บริเวณนี้นะครับ เป็นก้อน sideway ก็ถ้าขึ้นมาโซนนี้ก็สามารถลด position ได้ หรือจริงๆแล้วอาจจะลดตั้งแต่แถวนี้แล้วก็ ขึ้นมาแถวนี้แล้วถ้ามีหุ้นที่เราชอบ break out สวยๆ ก็ไม่ควรไปเรียกว่าไล่ราคาเยอะนะครับ อาจจะเทรดใน position ที่เล็กลงจากปกตินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น sideway หุ้นที่ break ออกไปอาจจะกลับมาแล้วก็หลุด stop loss ง่ายๆนะครับ ก็ลด position ในการเก็งกำไรนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ